ซึ่งจากประสบการณ์ของผมอะคือผมได้เรียนรู้อะไรมาเยอะมากๆว่าคริปโตเนี่ยแค่ Fundamental ไม่สามารถการันตีได้ว่าคุณจะแบบได้ profit ที่ดี หรือการที่คุณมี method ที่ดีหรือคอยตามข่าวสารอยู่ตลอดก็ไม่ได้หมายความว่าคุณจะแบบมี profit ที่ดีเช่นเดียวกันนั่นเองก็คือคริปโตมันเป็นอะไรที่วิเคราะห์แบบยากพอสมควรนะมี metric เยอะมากๆ แล้วก็ เราไม่สามารถใช้แบบ metric ใด metric หนึ่งในการวิเคราะห์แล้วมันสามารถ success ไปกับทุกเหรียญได้นะ ซึ่งจากเนื้อหาเนี่ยผมก็เลยสรุปว่าเอ้ยมันพอจะมีวิธีไหนได้บ้างที่เราจะวิเคราะห์ได้ เพื่อที่ทุกคนจะได้รู้ว่าเอ้ยเราเหมาะกับสไตล์ไหนนั่นเองนะครับเป็น category ว่าตอนนี้ category ไหนที่วิ่งอยู่นั่นเองจะเห็นได้ว่า category ที่วิ่งเยอะที่สุดจะเป็นเนี่ย หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นี่อันนี้คือ Sector GameFi แล้วก็ เอ ไอ RWA มีบ้างแต่ว่าเนี่ยก็จะวิ่งแบบพวก DeFi นะครับ คือเราจะเห็นได้เลยว่าการดีดอ่ะมันไม่ได้เขียวหมด แล้วในแต่ละ sector มีเหรียญอะไรบ้าง แล้วแต่ละ sector ยังสามารถแยกย่อยเป็น minor sector ได้อีกนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ อ่า major sector มี sector ย่อยเข้าไปอีก ยิ่งเรารู้ minor sector มากเท่าไหร่ มันจะยิ่งทำให้เราสามารถเกาได้ถูกจุดว่าตัวไหนจะมา ยกตัวอย่างเช่น RWA อะไรเงี้ย RWA อาจจะไม่ได้วิ่งทุกตัวใน minor sector อาจจะวิ่งแค่ minor sector เดียวก็ได้อะไรเงี้ยครับ หรือ เอ ไอ เนี่ยอาจจะไม่ได้วิ่งทุก minor sector เลย อาจจะวิ่งแค่หนึ่ง minor sector เท่านั้น เพราะฉะนั้นยิ่งเราย่อยเข้าไปเรื่อยๆ เราสามารถ address ได้แล้วว่า เฮ้ย sector นี้กำลังมา แล้ว sector minor sector อันไหนที่ดูน่าสนใจที่สุดอะไรเงี้ยจากภาพนี้ก็เป็นไทม์ไลน์ในในในแต่ละปีแล้วกันครับว่า แต่ละปีเนี่ย narrative หรือ sector อะไรที่มาบ้างก็คือ สองพันยี่สิบสาม narrative หรือ sector Bitcoin เกี่ยวกับ Bitcoin มา Layer หนึ่ง Layer สองเนี่ยมา Modular Blockchain พอ สองพันยี่สิบสี่ ปีที่แล้ว RWA กลับมาอีกรอบ Meme Coin มา เหรียญเก่าๆ มา เหรียญ เอ ไอ ก็มา แต่พอมา สองพันยี่สิบห้า จะเห็นได้ครับว่า sector ที่มาเนี่ยมันคนละโลกกับอันเก่าๆเลยก็คือ เพราะฉะนั้นคริปโตนอกจากเราต้องหา sector แล้วเราต้องตระหนักได้ว่า sector ในโลกคริปโตเนี่ยมันเปลี่ยนไวมาก มีอายุแบบไม่กี่เดือนเองครับ สองถึงสาม เดือนด้วยซ้ำ นั้นปี สองพันยี่สิบห้า ก็เป็น sector ของ เอ ไอ Agent มี Perp Layer หนึ่ง มี ยู เอส เอ Coin เหรียญที่ในเกิดในอเมริกาแล้วก็ RWA นั่นเอง แล้วปี สองพันยี่สิบหก เป็น sector อะไร ทุกคนก็ต้องหากันแต่หลักๆ สองพันยี่สิบหก ผมผมก็ยังกล้าพูดว่า ปีนี้เป็นปีของ RWA เช่นกัน อันนี้คือ framework ที่ผมออกแบบ คร่าวๆจากทั้งหมดที่ผมพูดมาในต้นคือ หนึ่ง ก่อนที่เราจะลงไปดูเหรียญรายตัวเนี่ย เราควรรู้ก่อนว่าเราควรหา narrative อะไร พอเรารู้แล้วว่า narrative หรือ trend ไหนกำลังมาเนี่ย เราก็เลือกต่อว่าแล้ว sector ไหนจะได้ประโยชน์จากเทรนด์นั้นๆบ้างนั่นเอง พอเราเลือก sector เสร็จปุ๊บเราก็เลือกว่าเข้าไปเลือกต่อว่าแล้วตัวไหนเป็น first mover และ business model ดีที่สุด business model พอ business model ดีที่สุดก็ไปดูว่า quality ดีไหมทีมดีไหม นักลงทุน ดีหรือเปล่าออกแบบ tokenomics เหรียญได้ดีไหม มีอัตราเฟ้อน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็จะดีต่อราคาของเหรียญนั่นเอง